ก่อนจะขายนะครับ ลอกสีใหม่ทั้งคันเลย ตอนนี้ถึงเหล็กไปแล้วนะครับ ของเดิมนะครับ ของเดิมเดิม มีรอยเก็บมาแล้วนะครับ ลอกสีถึงจะได้รู้ ทำแบบจบๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาลงสีพื้นของเจ้าแอคคอร์ดก้อนเดียวนะครับ คันนี้รถทำขายนะครับ ลอกสีถึงเหล็กทั้งคันนะครับ ฝั่งนี้พ่นสีเบาะเหล็กไว้แล้วนะครับพ่นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ รถทำขายทุกคันก็ออกไปต้องสภาพดีทุกคันนะครับ ไม่มีย้อมนะครับ ลอกสีทั้งคัน ลงสีพื้นใหม่ทั้งคันนะครับ ฝั่งนี้กำลังลงสีพื้นเพื่อที่โป๊เก็บงานนะครับ เก็บอย่างนี้นะครับ ค่าสีก็โดนไปหลายหมื่นแล้วครับ ท่านใดชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขายราคาไม่ถึงแสนนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้กำลังโป๊เก็บชิ้นงานนะครับ เก็บชิ้นงานให้งานได้ออกมาเนี้ยบที่สุดนะครับ เก็บให้ดีที่สุดนะครับ รถทำขายก็ทำให้ดีที่สุด แอคคอร์ดไฟท้ายก้อนเดียวนะครับ จบสมบูรณ์ยังไงก็ราคามีแน่นอนนะครับ ไม่เกินแสนนะครับทำให้ทุกชิ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ